ร้านตำเส้นเล็กตัวตึงย่านบรรทัดทองมาบุกเปิดสาขาใหม่ที่หาดใหญ่แล้วครับทุกคน ชาวหาดใหญ่ save คลิปนี้ไว้เลยด่วนๆวันนี้ก็มาที่ร้านคำแพงเอ็กซ์เพรสไม่ใช่สาขาบรรทัดทองทุกคน
วัน
อันนี้เป็นสาขาใหม่ที่หาดใหญ่มาถึงภาคใต้แต่ว่าเมนูต่างๆ
บุก
ก็ยังเป็นรสชาติความแซ่บสูตรดั้งเดิมจากอุดรบ้านเกิดของเจ้าของร้านเหมือนเดิม มาถึงก็ขอเริ่มด้วยตำโคตรซั่วเส้นเล็กก่อนเลยคำแพงนี่เขาโด่งดังเรื่องตำเส้นเล็กมากๆ รสชาติคือแซ่บถูกต้องแล้ววัตถุดิบต่างๆ คือดีสุดๆ เมนูต่างๆของสาขาเอ็กซ์เพรสจะมี portion แล้วก็ราคาที่ปรับให้ถูกลง แต่ความจริงจังของวัตถุดิบก็ยังคงเหมือนเดิม อันนี้เมนูตำหย่องทะเลจะมีทั้งกุ้งแซลมอนปูม้าเครื่องต่างๆ คือให้แบบชิ้นเบ้อเร่อเลยทุกคน แล้วน้ำปลาร้าคือปรุงมาแบบถูกต้องดีสุดๆ กินกับไข่ปูแบบนี้นะโห ตัวนี้เป็นตำเส้นเล็กแจ่วฮอนทุกคนคือเอาเครื่องแจ่วฮอนมาทำเป็นตำเส้นเล็กได้รสชาติสุดๆ มาถึงหาดใหญ่จะขาดไก่ทอดหาดใหญ่ไปไม่ได้ทุกคนให้ชิ้นใหญ่มากๆและเนื้อฉ่ำสุดๆเลยข้างในกินกับตำต่างๆแล้วถูกต้องมากแซลมอนชิ้นใหญ่ๆ
กิน
กุ้งแซ่บๆแบบนี้กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดและหอมเจียวเนียนๆนะดีมากทุกคนไฮไลท์ของ
อีก